ทรงองค์เอวของเธอเท่าไร เธอนอนบิดขี้เกียจโอ้ยเละ น้ำลายกระเด็นเข้าหน้าแม่เลย <laughs> เธอมันนอนขี้เกียจเป็นหมูตันตันตรงนี้ได้ไง เธอเป็นอะไรไปหรือเปล่า วันนี้เหงาอีกแล้ว ไม่เหงาหรอกง่วง กลางวันนอนเยอะนะเละกลางคืนนั่ง กลางคืนก็ไม่หลับไม่นอน กลางวันนอนเยอะ เด็กคนนี้กลางคืนก็ไม่หลับไม่นอนใช่ป่ะ ไอ้เจ๊ ไอ้เจ๊ ไหนแม่ตรวจฟันซะเนี่ย ฟันเกเนี่ยมารีฟันเก ชอบกัดนู่นกัดเนี่ยแม่ดูฟันดิ ไหนแม่ดูฟันก่อน ไหน แล้วฟันหนูเกเนี่ย ดูดิ ดูฟันล่างดูดิ ดู ดู ฟันไม่สวยลูก หึดัดฟันไหมเนี่ยนะ <laughs> ดูฟันดิ ฟันเกเนี่ย อุ้ยดูฟัน ดูเขี้ยวเนี่ย เนี่ยฟันข้างหน้าเก <laughs> เป็นสาวฟันเกแล้วเลยเอ้ย ง่วง มีอะไรหรอก กินนอน ช่วงนี้ กินนอนอ้วน ดูดิ เดี๋ยวถ่ายมุมสูงนะ มุมสูง หิม ไปไปวิ่งกับแม่ก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว เด็กดีของแม่ ไป ไปวิ่งกัน ขี้เกียจนะเดี๋ยวนี้ มาแล้ว